สวัสดีครับทุกท่านที่มารับชมช่องหวยนำโชค RS ทางช่องจะนำเสนอชุดตัวเลข ที่มีสถิติมาดีเยี่ยม 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย มานำเสนอให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางเสี่ยงโชค คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่สนับสนุน การเล่นพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หวยนำโชค RS จะสรุปเน้นๆในเรื่องของหลักร้อยสิบหน่วยนะครับจะไม่ได้นำเสนอข้อมูล เยอะๆนะครับซึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า จะจับเลขอะไรนะครับ คลิปนี้ก็จะสรุป จาก EP 1 2 3 4 นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มาดูเลขชุดหลัก ร้อยสิบหน่วย งวดประจำวันที่ 16/7/67 นะครับ หลักร้อยเด่นสุด4กับ8ครับรอง6กัน02หลัก10เด่น2 4รอง6 1หลักหน่วย เด่น7กับ4รอง5กัน6กัน9ครับ10หน่วย มา10หน่วยครับเด่นสุดก็4กับ5ตรงโต๊ด2ตัวบนนะครับ0 1 2 4 5เน้นที่เลข1 4 5หมายความว่า1 4 5อาจจะมา1ถึง2ตัวนะครับ1 4 5อาจจะมา1ถึง2ตัว แต้ม10หน่วยก็ใช้3 4 5 6 7 8 9นะครับ แต้ม110หน่วยใช้8 9 0 2 3 4นะครับ ทีนี้ตัวเลขที่เข้าแต้มนะครับก็จะมี27แต้ม9นะครับ27 24แต้ม6เข้าแต้มครับ45แต้ม9ครับเข้านะครับ47เด่นแต่แต้มไม่เข้าครับ67อีกตัวหนึ่งครับเข้าแต้ม3นี่ครับแต้ม3 4 5 6 7 8แต้ม10หน่วยนะครับ67นอกนั้นก็เป็นตัว รองครับ ที่ท่านจะนำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชค นะครับ โดย ถ้าเป็นหลักร้อยท่านก็ สามารถที่จะ ใช้ตัวเลข5ตัวที่ท่านชอบที่สุดมาจับครับเช่น เช่นอะไรครับ 4 2 7 4 2 4 4 4 5 4 6 7 นะครับ หรือท่านจะเอาเลข 8 มาจับเป็นหลักร้อย นะครับ อันนี้อยู่ ในดุลพินิจการพิจารณาของท่านนะครับ อันนี้คือ ตัวเลขเด่น ในหลัก 10 หน่วย ของช่องหวยนำโชค RS นะครับ เด่นสุด 27 นะครับ 24 45 67 แอดมิน ชอบที่สุด 27 67 ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปช่องหวยนำโชค RS ครับ